และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปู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 
สคูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ ฉันพร้อมปกป้องเธอ รถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือ เป็นกัปตันสุดเท่ เป็นกัปตันเครื่องบิน เป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันที ความคุ้มครองของเธอตลอดทาง เราจะเดินอย่างกล้าหาญ เติบโตอย่างมีความสุข ปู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 
ตอนที่ 19 ผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อม
วันนี้เรามาดูกันว่าพ่อปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์นะเด็กๆ ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว สกูบัสปูปูเดินทางอย่างปลอดภัย
ใช่ฉันเอาของกินมาเต็มกระเป๋าเลยมากินด้วยกันไหม
เอาซิ
อ้ำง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 ำอ้ำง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 ำอ้ำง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 ำทิ้งเข้าไปทิ้งเข้าไปอ้ำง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 ำ
สกูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
ฮะ
คายบ๊อบบี้
เอ้ยคุณครูแซนดี้ วันนี้พวกเราไม่ได้แกล้งใครเลยนะ
เด็กๆจ้าอย่าทิ้งขยะซีซัวสิ
วันนี้พวกเราจะไปเป็นผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อมที่สวนหย่อม ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีล่ะปูนปูน
คุณครูแซนดี้พวกผมแค่วางเปลือกกล้วยบนพื้นชั่วคราว ลงรถก็ทิ้งแล้ว
ถูกต้องเลย
เด็กๆทุกคนเตรียมตัวลงรถนะจ๊ะ
ทราบแล้วครับคุณครูแซนดี้
เย้เย้เราถึงแล้ว
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบนะจ๊ะ
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน ฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิ งั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ขอบคุณนายมากนะ
ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
แล้วเจอกันนะปู ว้าว
จังเลย
โอ้ไม่นะนี่มันอะไรเนี่ยโอ้ยมืดจังเลย
ใครจ๊ะเป็นอะไรไหม
คุณครูครับผมไม่เป็นไร
ทุกคนดูนั่นสกปรกสุดๆ โอ้แม่เจ้าโว้ยทำไมในสวนหย่อมมีขยะเยอะอย่างนี้ล่ะ
จะต้องเป็นพวกคนมักง่ายที่ทำแน่ๆเลย
พวกเราไม่ได้มักง่ายสักกันหน่อยอะ
เด็กๆจ้าภารกิจของเราวันนี้ก็คือเก็บขยะในสวนหย่อมให้สะอาดนะจ๊ะทุกคนต้องช่วยกันนะ ก่อนลงมือทำเราควรสวมถุงมือ แล้วก็สวมหน้ากาก
เปลือกผลไม้ย่อยได้กระป๋องต้องรีไซเคิล
ดิซี่ฉลาดมากจ้ะแยกขยะไปแล้วเนอะ
แอปบูมาแข่งกันว่าใครกวาดได้เร็วกว่ากัน เอาเลย ฉันชนะ
แอปบูแพ้เขาอีกแล้ว
เจ้าเด็กแสบพวกนี้นี่
ทีมรบไดโนเสาร์ที่หนึ่งตลอดกาลใครถึงเวลาแสดงพลังยิ่งใหญ่ของเราแล้ว
ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วล่ะ
อันสุดท้ายแล้วสินะ มือชนพลังไดโนเสาร์
ไอ้ยะ
อุ้ยแย่แล้ว
โอ้ยโอ้ย
คุณน้าเป็นอะไรไหม
เด็กๆเอ๋ยอย่าโยนขยะทิ้งมั่วซั่วสิจ๊ะ
พวกเราขอโทษค่ะคุณน้าพวกเราเกเรเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณน้าทำอะไรอยู่เหรอ
ทะเลสาบเต็มไปด้วยขยะ ทำให้ปลาน้อยพวกนี้ป่วย น้าน่ะกำลังหาทางช่วยชีวิตมันอยู่
คุณนะพวกเราควรทำยังไงถึงจะช่วยพวกมันได้ฮะเจ้าปลาน้อยพวกนี้น่าสงสารจังเลยอ่ะ
กำจัดขยะในน้ำออกซะและเปลี่ยนถ่ายน้ำสะอาดปลาพวกนี้ก็จะรอดแล้วจ้ะ
อ๋อง่ายๆสบายมาก เดี๋ยวพวกเราจะช่วยตักเอง
อุ๊ยตายเอ๊ะเด็กๆอย่าแย่งกันระวังตกน้ำ
ก่อน
ฉันก่อน
มานี่นะ
เอามานี่
ฉันก่อน ฉันแย่งได้แล้ว
ชะฉันมีไอเดียที่เจ๋งกว่าก็เรียกปู่ปู่มาช่วยเถอะ
ลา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  มีเหตุร้ายเกิดขึ้นปูนปูน เฮ้ย อาฮ่า เฮ้ยฉันมาแล้ว ปูปูมีขยะในทะเลสาบให้เราจัดการเฮ้ เข้าใจแล้วสกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนรางน้ำ GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนรางได้
ขยะในทะเลสาบทำให้พวกปลาเจ็บป่วยเราควรเลือกโหมด เรือกู้ภัย ปูปูแปลงร่าง กัปตันเรือปูปูปฏิบัติการว้าว ว้าว กัปตันเรือปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
ว้า
ว้าวกัปตันเรือปูปู
ว
ฮ่าความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
กัปตันเรือปูปูฉันอยากกำจัดขยะในน้ำช่วยชีวิตปลาน้อย
คายไม่ต้องห่วงหรอกฉันคิดจะช่วยอยู่พอดีเลยปูนปูนเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ที่นี่มีขยะเยอะจริงเชียวแต่ฉันปราบอยู่หมัด ห่วงยางอัจฉริยะยิงได้ อีกที ยิงทั้งคู่ ดีบนผิวน้ำสะอาดแล้ว ต่อไปก็เคลียร์ขยะใต้ก้นบึ้งกันเลยปูนปูนเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ มีขยะจมอยู่ก้นทะเลสาบจำนวนมากขยะที่จมก้นทำให้น้ำสกปรกพวกเราควรรีบทำความสะอาดด่วนเลยกัปตันเรือปูปูทำการสลับโหมด เรือดำน้ำปูปูปูนปูน ล็อกเป้าหมาย ใช้งานหลอดดูดสมองกล ดูฉันนะลมหมุนปูปู ปูปูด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 ขยะไม่มีเหลือ แยกเศษขยะทำการล็อกเป้าหมายขยะที่รีไซเคิลได้ ขยะที่รีไซเคิลไม่ได้
เย้ เก่งจังเลย
สิ่งแวดล้อมดีเพราะมีผมปกป้องปูนปูน
ปูปูเดี๋ยวก่อน เหมือนว่าเครื่องกรองน้ำข้างล่างจะพัง ปูปูนายช่วยซ่อมหน่อยได้ไหม
ไม่มีปัญหาเริ่มการตรวจสอบปูนปูน ฮะ เพราะขยะเข้าไปอุดนี่เอง ขอแรงเรือดำน้ำ เฮ้ย ฮะพลังไม่พอเหรองั้นเปิดโหมดพลังเทอร์โบ เฮ้ย ปูปู่เห็นดาวแล้วเอ๊ะนี่มัน ฮะ แย่แล้ว ระบบเครื่องกรองน้ำรวนแล้วอย่างนี้พวกปลาก็ต้องมีอันตรายสิต้องรีบช่วยด่วนเลยปูนปูน ปล่อยพลังเทอร์โบ เจ้าปลาน้อยฉันมาแล้ว ตะข่ายบินปูปูยิงได้ ปัญหาถูกขจัดแล้ว ว้าวน่ากลัวจัง เริ่มปั่นแรงขึ้นทุกทีแล้ว ขับเคลื่อนถอยหลังทำงาน ฉันต้องรีบหาทางรับมือแล้วเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ที่แท้ปรับกำลังสูงไปนี่เอง ว้าวในที่สุดก็สำเร็จปูนปูน เฮ้ยตอนนี้สวนหย่อมก็ปักป้ายห้ามทิ้งขยะแล้วหวังว่าต่อไปเด็กๆจะไม่ทิ้งขยะลงน้ำนะ
เด็กๆจ้า วันนี้ทำดีมากเลยจ้ะ
นั่นเพราะพวกเราอยากให้สวนหย่อมสวยงามตลอดไปครับ
เฮ้อสวนหย่อมเลอะเทอะไม่เป็นไรฮะเพราะผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่นี่แล้ว
หนูก็ด้วยค่ะ
ทุกคนควรรักสิ่งแวดล้อมเป็นผู้พิทักษ์น้อยที่กระตือรือร้นนะจ๊ะ เด็กๆทุกคนการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นหน้าที่ร่วมกันและยังเป็นพฤติกรรมที่ดีอีกด้วยล่ะจ๊ะ
คุณครูแซนดี้ครับพวกเราจะรักษาสิ่งแวดล้อมให้สะอาดเรียบร้อยได้ยังไงเหรอครับ
ทิ้งขยะให้เป็นที่ทำความสะอาดบ่อยๆไม่มักง่ายรักสะอาดพวกเราก็เป็นเด็กรักสิ่งแวดล้อมแล้วล่ะจ้ะ
ไม่มักง่ายรักสะอาด
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วจ้ะบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายเด็กๆ บ๊ายบายนะทุกคน ตอนที่ 20 หูกระต่ายของฉันหาย
วันนี้เรามาดูกันว่าพวกปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์นะเด็กๆ ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว สกู บัสปูปูเดินทางอย่างปลอดภัยปูนปูน
ตั้งตั้งตังหูกระต่ายอันใหม่ของฉันสวยไหม นี่เป็นของที่ฉันเตรียมไว้แสดงมายากล ฉันจะเล่นให้ทุกคนดูนะ นะ
ว้าวเอาอีกเอาอีก
เย้
ว้าว
ว้าวนักมายากลโดบี้เท่จี๊ดจ๊าดปูนปูน
มีหูกระต่ายมายากลของนายการแสดงของห้องเราต้องสนุกสุดเหวี่ยงแน่
ถูกต้องพี่ชายฉันเก่งที่สุด
เฮ้ย
โรงเรียนอนุบาลซันชาย อรุณสวัสดิ์ครับคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์ปูปู
สกูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย่เย่เราถึงแล้ว
สวัสดีครับคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน ฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิงั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน ไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ
แล้วเจอกันนะ
เฮ้ย เย้
สีสันสดใสจังเลย
ตั้งตาตั้งตา นี่ดูนี่ตอนที่แสดงมายากลพวกเราจะใส่ชุดแฟนซีดาวฟรุ้งฟริ้งไหมล่ะ
เฮ้ยแต่มายากลหูกระต่ายเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้ว
ทุกคนคุยอะไรกันจ๊ะ
คุณครูแซนดี้ช่วยผมติดกระดุมหน่อยสิฮะ
เฮ้ยน่าโมโหชะมัดอะฮะ เฮ้ ซุบซิบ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 
ดี
ชึบชึบชึบ ย่องย่องย่องอะเจอ อ๋อ แพนดี้นายทำอะไรนะ อ๋อฉันไม่ได้ทำอะไรนะบ๊อบบี้แล้วนายแอบทำอะไร
ไม่นะ เอ๊ะนี่นายถือโหลทอฟฟี่ทำไมอ่ะ
อ๋อนั่นสิครูบอกว่านายฟันผุอีกแล้วนี่แอบกินทอฟฟี่เหรอ งั้นฉันยกให้นายนายอย่าฟ้องครูเชียวนะ โหลทอฟฟี่ หูกระต่ายอ๋อรู้แล้ว นี่ เอาหูกระต่ายใส่ในโหลทอฟฟี่
เออ
โดบี้ก็หาไม่เจอแล้ว
ใช่
บ๊อบบี้คลายพวกนายคิดคักอะไรกัน
ฮะ ฮะ
ไม่มีอะไรเราก็แค่คิดเรื่องตลกอยู่
ครูบอกว่าการแสดงจะเริ่มแล้วให้ทุกคนเตรียมตัวกันให้พร้อมแต่พวกนายกลับทำตัวแปลกพิลึก
อ๋อ
เกือบโดนจับได้แล้วพวกเรารีบไปกันเถอะ
ฮะ เออ
มา
ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนต่อไปขอเรียนเชิญ ฉันหยิบไมค์ผิดอันซะแล้วต่อไปเป็นการแสดงของเด็กโตเชิญชมได้นะบัดนี้
เด็กๆทุกคนการแสดงจะเริ่มแล้วต่อคิวขึ้นเวทีกันเลยนะ
ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีหูกระต่ายของฉันล่ะ
โดบี้นายลืมหูกระต่ายไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ผมจำได้ว่าผมวางเอาไว้บนโต๊ะนี้แต่ตอนนี้หายไปแล้ว
อะไรนะ พวกเรารีบช่วยกันหาเร็วเข้า
บ๊อบบี้คลาย ทำไมพวกนายยืนนิ่งไม่ช่วยหาล่ะหรือว่าพวกนายรู้ว่าหูกระต่ายอยู่ไหนเหรอ
ดีสิเธออย่าพูดมั่วนะ
คือ <laughs> พวกเรามาส่งแรงเชียร์ให้เด็กๆกันขอเชิญเด็กโตก้าวขึ้นเวทีแสดงได้เลยจ้า
จะเริ่มแล้วถึงตาฉันแล้ว
เอาล่ะที่จริงเราหยิบไปเองแหละเราแค่อยากหยอกโดบี้เล่นเฉยๆอ่ะ ฉันจะไปเอามาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย คนโหลใส่หูกระต่ายหายไปแล้ว
อะไรนะ
ครูแซนดี้คะเร็วเข้าสิ
งั้นต้องรีบเรียกปูปูช่วยแล้ว กดเรียกปูปู
ฮ่า เฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูหูกระต่ายมายากลของเราหายไปการแสดงก็ใกล้จะเริ่มแล้วด้วย
เข้าใจแล้วกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
ปัญหาหูกระต่ายของโรบี้มันต้องใช้เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะและเครื่องติดตามตำแหน่งเพื่อตามหาเบาะแส เราควรเลือกโหมดรถตำรวจ ปูปูแปลงร่าง ผู้หมวดปูปูปฏิบัติการ
เย้ผู้หมวดปูปู
ผู้หมวดปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
ปูปูบ๊อบบี้กับคายขโมยหูกระต่ายมายากลใส่ในโหลทอฟฟี่แต่ตอนนี้โหลทอฟฟี่หายไปแล้ว
ใกล้ถึงคิวแสดงของเราแล้ว
จะทำยังไงดี
เข้าใจแล้วผู้หมวดปูปูจะสืบหาเดี๋ยวนี้ละปูนปูน เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะค้นหาเบาะแส มีแต่รอยเท้าบ๊อบบี้กับคายแปลว่านอกจากพวกเขาแล้วก็ไม่มีใครเข้าใกล้โต๊ะนี้ เอ๊ะนี่มัน
เอ๊ะ
ฮะ กองทัพมดกับเศษน้ำตาล
เป็นเศษน้ำตาลในโหลทอฟฟี่
บ๊อบบี้นายให้เบาะแสที่เป็นประโยชน์มากปุนปูนพวกเราลองเดินตามกองทัพมดดูนะปุนปูน ลงต้นไม้น่าสงสัยสแกนด้วยเลนส์เอ็กซเรย์ซะหน่อย เจ้าบัลลี่ขโมยโหลทอฟฟี่ไปนี่เองต้องจับมันด่วนจีทวงหูกระต่ายคืนมาให้ได้
บัลลี่
บัลลี่
บัลลี่เอามานี่นะ ในนั้นมีหูกระต่ายของโดบี้
ไม่นะ หูกระต่ายของฉันเฮ้ย
ไม่
บัลลี่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนโชคดีที่ปูปูทวงคืนกลับมาจนได้
สิ่งของของทุกคนมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
เย้
โดบี้
ฉันขอโทษนะเราไม่ควรนำหูกระต่ายของนายไปซ่อนนายยกโทษให้เราได้ไหม ยังไงซะฉันก็ได้ของคืนแล้ว งั้นก็ยกโทษให้แล้วกัน
เยี่ยมไปเลย
สู้สู้
สู้
สู้เขาได้
เพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารักฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เพื่อขจัดความเศร้าให้เธอเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัว น้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารัก มาเที่ยวป่าแห่งความสุขของฉันเล่นสนุกให้มันจุใจ
สถานีเกล็ดความรู้ เฮ้
เด็กๆพึงรู้ไว้ว่า การล้อเล่นกับเพื่อนๆนั้น บางครั้งอาจทำให้เพื่อนเดือดร้อนได้
ถูกต้อง
การล้อเล่นจนเกินพอดีทำให้เพื่อนและตัวเราเดือดร้อน เวลาเราจะล้อเล่นกับใคร ต้องนึกถึงใจคนอื่นด้วยนะจ๊ะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้วจ้า
บ๊ายบายจ้าทุกคน บ๊ายบายทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งรถเต้นยังมีความสุขทุกวัน ทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันที พวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น